สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ หก มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูเหมียวจะมาอธิบายนะคะ วิธีการหาพักครึ่งนะคะ พักสวิง เป้าของเราก็คือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิธีคำนวณคำนวณยังไงใช่ไหมคะ หลังจากที่ราคาเทลงมาแล้วนะคะ นักเรียนยังไม่ต้องยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีแท่งฝั่งตรงข้ามเลย เมื่อไหร่เกิดแท่งเบรกนะคะ แท่งเบรกคือแท่งนี้นะคะ คือแท่งสีเขียว คือแท่งฝั่งตรงข้ามของสีแดงที่เขาเทลงมานะคะ เราจะรอค่ะ รอการ confirm ก็คือแท่งถัดไปนะคะ เราจะไปเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บนสุดถึงล่างสุดนี้นะคะ โดยวิธีไหนด้วยการพาไปของ sig ค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะครูเหมียวก็จะเห็นครูเหมียวใช้ time frame เอช วัน ในการคำนวณนะคะ ณ ตอนนี้นะคะอ่ะ เราจะเห็น pin ตัวนี้นะคะครูเหมียวก็จะมองว่า pin ตัวนี้ค่ะ คือ sig นะคะ ไส้หลัง sig คือตัวไหนนะคะ คำคำนวณแล้วก็คือ สามสามห้าศูนย์ นะคะ ก็คือแท่งถัดไปหลังจากแท่ง sig ใช่ไหมคะ อันนี้แท่ง sig คือขอเป็นสีเหลืองนี่นะคะ ไส้หลัง sig ก็คือตัวนี้ ตัวนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นในการพาไปหาเป้า เป้าที่เราคำนวณนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ เจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์ หาได้จากไหนอะครู อ่ะ นักเรียน manual นะคะ นักเรียนแบบ manual นะคะ ก็คือหาจุดสูงสุด นะคะ ที่ เขาเบรกแล้วเหมือนกันเช่นกันนะคะ เกิดการเบรกของแท่งสีแดงอันนี้นะคะอ่ะ แต่เราจะใช้ไส้หลัง sig เป็นตัวคำนวณพักครึ่งนะคะ ไส้หลัง sig ของการคำนวณตรงนี้อยู่ที่ สามสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็คือตัวนี้ บวกตัวล่างสุดต่ำสุดที่น้องวิ่งลงมานะคะ เนี่ยน้องวิ่งลงมาแล้วมีแท่งเบรกแล้วนะคะ ต้องรอแท่งเบรกก่อนนะคะ ถึงจะคำนวณได้ แท่งนี้แสดงว่ากำลังเกิดอยู่นะคะ แล้วก็เริ่มคำนวณได้เลยนะคะ แท่งนี้จะต้องจบแท่งแล้วเหมือนกันนะคะอ่ะคุณครูก็จะนับจากแท่งนี้เป็นแท่งโลนะคะ อยู่ที่ สามสาม สี่ศูนย์ อ่ะ ง่ายๆ สาม สี่ศูนย์ศูนย์ บวกด้วยต่ำสุดนะคะ ตัวนี้ตัวไฮจากไส้ลงมา ตัวล่างสุดนะคะ ก็คือ สามสามสี่ศูนย์ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะนักเรียน อ่ะ หกเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ หารสอง อันนี้เราหารแบบแมนนวลเลยนะคะ ค่าที่ได้จะเป็น สามสามเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็คือเป้าตรงนี้นะคะ สามสามเจ็ดศูนย์ คือเป้าพักครึ่ง ในการคำนวณแบบ manual นะคะ หาไส้หลัง sig จากด้านบน โดยมี พี เอ พาส่งลงมานะคะ ถึง low ต่ำสุดนะคะ หาค่าได้เท่าไหร่หารสองก็จะได้ค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพักครึ่งนะคะอ่ะทีนี้สำหรับคนที่ไม่อยากคำนวณ ฉันอยากใช้ Fibo ในการตีนะคะ คำนวณง่ายๆ เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนสูตร manual เลยค่ะ กาง Fibo นะคะ ด้วยไส้หลัง sig ค่ะ ลงมาตีตัวต่ำสุดนะคะ ที่เขาเบรกแล้วนะคะ ต้องรอแท่งนี้เบรกก่อนนะจ๊ะนักเรียน แล้วก็กำลังสร้างแท่งแท่งนี้อยู่นะคะ ก็มาวัดวางไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็คือ สามสามเจ็ดศูนย์ ตรงกันไหมคะ ถ้าตรงกันใช้ได้ค่ะ สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นในการหาจุดเข้าไปเป้าตรงนี้ เราก็หาจากจุด time frame ที่เล็กก่อนนะคะ ก็คือเริ่มจากจุดนี้ขึ้นไปค่ะ ที พี แรกก็พันจุดของ time frame เอช วัน นะคะ แต่ถ้านักเรียนจะถือต่อให้นักเรียนหมุนไปที่ เอช โฟร์ นะคะ อ่ะคุณครู ตัวเลขมันจะตรงกันนะคะ ขออนุญาตเอาทุกอย่างตรงนี้ออก จะเห็นชัดนะคะ อ่า Fibo เอช โฟร์ เนี่ยจะชัดมากเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เบรก เอช วัน เอช โฟร์ ก็จะเบรกเหมือนกัน นักเรียนต้องรอแท่ง เอช โฟร์ ให้เบรกก่อนนะคะ เราจะใช้แท่งนี้เป็นแท่ง sig นะคะ แล้วแท่งนี้จะเป็นไส้หลัง sig นะคะ นักเรียนลองคำนวณดูนะคะ ไส้หลัง sig อ่ะ เกิด พี เอ เอช โฟร์ ไส้หลัง sig คือแท่งนี้ใช่ไหมคะ จะอยู่ที่ สามสามห้าหก ค่ะ ถ้า ที พี แรก หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เขาจะไปจบที่ สามสามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ใกล้เคียงกับที่เราหาค่าวัดครึ่ง คำนวณการหาวัดครึ่งไหมคะ ตรงเป๊ะ